ครับ มื้อนี้ก็พามาตัดหน่อไม้เนาะ ตัดหน่อไม้สิพาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ ว่าสิแกงสดๆก็จั่งใดอยู่ พอได้กินแกงมันดูอยู่เนาะ ซื้อหน่อไม้ถุงมาแกงเนาะ พอแต่อันนี้ก็เลยสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ดีกว่าเนาะ ก็บ่หลายหน่อดอกพี่น้อง มันก็หลายหน่ออยู่ดอก แต่ว่ามันกำลังขึ้นสั้นๆนะ พอฝนถิ่มช่วงที่ว่าหน่อมันพอได้เฮ็ดนี่ก็คือว่าสามหน่อ สามหน่อยาวๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ตัดจักหน่อย โอ้ ลูกน้องก็นอนเฝ้านอนสบายมัน <laughs> นี่พี่น้อง หน่อใหญ่หน่อยาวเลย ถ้ามันแกงผู้เดียวนี่หน่อเดียวก็กินบ่เบิดแล้ว เพราะมันยาว มันใหญ่นำหน่อไผ่ ไผ่สร้างไผ่เนาะ หน่อใหญ่พุ้น ประมาณนี้สามหน่อ ตัดปลายออกจักหน่อยก็ไปปอกเปลือกออกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หน่อยาวคักวะ นี่ปอกเปลือกออกก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็สิฝาน ก็ฝานนี่ก็นี่ ตอนได้หม้อหนึ่งพอดีละ บัดนี้ก็สิแช่น้ำไว้นะ พี่น้อง แช่น้ำไว้คืนหนึ่งแล้วเนาะ แช่น้ำไว้คืนหนึ่งก็ประมาณนี้ ให้มันยุบลง ยุบลงหลายเติบเลย เฮาก็เอาทาออกเนาะบัดนี้เนาะ ทาออก แต่ผมสิบ่ล้างนะ ผมสิทาออกละ ปล่อยให้น้ำมันสะเด็ดแล้วก็เอาใส่กระปุกเลย กระปุกก็เตรียมไว้แล้ว กระปุกบ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง สะเด็ดอะ อย่าลืมเด้อ ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ หลังจากเฮาฝานแล้ว เฮาแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง มันจั่งสิบ่หึน บางคนเขาก็ดองเลยก็ได้ ก็แล้วแต่มักเนาะ แต่ก็เอาใส่กระปุกเลยบัดนี้ ใส่กระปุก เพราะกระปุกเตรียมไว้แล้วนะ พี่น้อง บ่เต็มปุกปานใดดอก เกลือใส่บัด ถ้ามันแกงมันสิกินเบิดบ่ผู้เดียว แกงกันหน่อเดียวก็บ่เบิดแล้ว ใส่ใบนั่นใบนี่แน่ องค์ประกอบ บักอื้อ บักบวบ ยอดบักบวบ ยอดหยัง ใส่เกลือหลายก็ มันแล้วแต่ว่าเฮาใส่เกลือหลายใส่เกลือหน่อย ถ้าเฮาใส่เกลือหน่อยนี่ อาศัยว่ากินคราวเดียว ถ้าใส่เกลือหน่อย กินไวอะนะ เป็นหยังคือว่ากินไว เพราะว่าถ้าเฮาใส่เกลือหน่อยมันสิเก็บไว้ดนบ่ได้เด้ ดนบ่ได้ เพราะว่ามันสิเปื่อย ถ้าใส่เกลือหลายนี่ เก็บดนไว้ แต่มันก็สิเค็ม แต่เวลาเฮามากินเฮาก็มาล้างนะ ส่ำนี้พอดี เคิ่งห่อ เกลือเคิ่งห่อ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่บัดนี้ เอาน้ำใส่ เอาน้ำฝนหรือน้ำอิหยังก็ได้ น้ำสะอาดวันเถาะไป ใส่ให้มันท่วมพอดีเด้อ พอดี นี่กดจักหน่อยให้เด้อ นี่พอดีเลย นี่แหละ ส่ำนี่แหละ เฮ็ดส่ำนี่พอดีเลย ให้เกลือละลายอันนี้ แค่นี้ เดี๋ยวก็ซึมขึ้นมาเอง สองมื้อสามมื้อก็กินได้แล้ว ก็ส้มแล้ว สูตรของผม เพราะว่ามันแช่ไว้คืนหนึ่งอะนะ ปิดฝาไว้ ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แค่นี้